สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวทีชาติคุณครับ ปฏิบัติการพิเศษทางการทหารของรัสเซียในยูเครนนะครับเริ่มประมาณปลายเดือน กุมภาพันธ์ครับ นับจนถึง วันนี้นะครับก็สิ้นเดือนสิงหาคมเนี่ยก็ ล่วงเลยมาก็ น่าจะประมาณ6เดือนแล้วครับท่านผู้ชม ใน6เดือนที่ผ่านมานั้นนะครับ ผมไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน แต่ว่า โดยภาพรวมนั้นท่านผู้ชมก็คงจะ รับรู้รับทราบอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการตอบโต้กัน ระหว่าง ทั้ง โลกตะวันตก กับรัสเซีย รวมถึง การ แสดงสัญญาณ ที่จะขยายวงของความขัดแย้งไปทางประเทศจีน โดยอเมริกานั้นลงมาเล่น นะครับในสนามนี้ซะเอง ในความขัดแย้งระหว่างจีน กับอเมริกาอันเนื่องมาจาก การ ไป เหยียบจมูก ไปแหย่ไปยุไปยั่ว เกี่ยวกับเรื่องเกาะ ไต้หวัน ทั้งนี้ทั้งนั้นครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ไหนๆนะครับทิศทางไทยก็ ทำโพลมาแล้ว แต่เราคงไม่ได้ถึงขนาดไปทำโพลในระดับโลกนะครับเอากันแค่ระดับในประเทศแต่ พูดถึงเรื่องโพลแล้วก็มาดูเรื่องโพลกันสักนิดหนึ่งแล้วกันว่า6เดือนที่ผ่านมานั้น ทั้งการสำรวจ คะแนนนิยม ของผู้นำนะครับทั้งสองฝ่ายนั้นเป็นยังไงก็ต้องบอกแล้วครับว่า โอ้ยนะครับต้องร้องเสียงดังๆอย่างนี้นะครับลองร้องดิ <laughs> คือต้องร้องแบบไอ้ที่ผม พูดตะกี้เนี่ยก็คงจะเรียกว่ามันก็เบาไปนะครับเพราะต้องเรียกว่าย่ำแย่จริงๆครับสำหรับสถานการณ์ ของ ไบเดนนะครับขณะที่ปูตินนะครับแหม ไปรบไปรา อีท่าไหน ไปโดนเขา sanction ไปโดนเขาแบนอีท่าไหนทำไมคะแนน ถึงได้ดีวันดีคืน นะครับ อ่ะให้ดูตรงนี้กันก่อนนะครับนี่ Economist ครับ นี่ให้ดูปกเลยนะครับขึ้นเป็นปกเลยนะครับ เป็น สื่อซึ่งเป็นกระบอกเสียงของโลกตะวันตกของอเมริกาของอังกฤษเองนะครับเนี่ย เขาบอกว่าน่าจะมี บางตระกูลเนี่ย ซึ่งมีอิทธิพลในการ ครอบงำโลกเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าของอยู่ด้วยนี่เขาว่ากันล่ำลือกันไปนี่ ก็ง่ายๆครับโปรตะวันตกแหละครับเป็นสื่อที่โปรตะวันตกแต่ยังมี การพาด ปกนะครับ นี่บอกว่า are sanctions working นี่ครับ อันนี้จิ้มไปที่ไบเดนจิ้มไปที่อังกฤษไม่รู้ว่าใครนะครับต้องรออาทิตย์หน้าว่าจะได้ใครมาเป็นนายกคนใหม่นะครับจะเป็น หวยจะไปออก เจ๊ดุนะครับเจ๊โหดหรือว่าหวยจะไปออกที่ อีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นลูกครึ่ง อังกฤษอินเดียเนี่ยก็เดี๋ยวมาดูกัน แต่เขาชี้ไปเขาจิ้มไปอย่างนี้เลยครับ Economist นะครับเฮ้ยไอ้ที่ sanction กันนะมันได้ผลหรือเปล่าเพราะว่า sanction กันยังไงวะนี่ รัสเซียกลับไม่คว่ำข้าวเม่านะครับฝ่ายที่คว่ำข้าวเม่าซะเองนั้นกลับกลายเป็น ฝ่ายที่จะไปหาเรื่องเขาจะไป sanction เขาแล้วนะครับนี่ ซึ่ง อันนี้นะครับเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในรายละเอียดแต่ว่าให้ดูก่อนว่าเพราะมันเป็นอย่างนี้แหละครับเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นที่ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันจะสะท้อนนะครับโพลนั้นเนี่ยมันจะสะท้อนออกมาด้วยครับ อ่ะทีนี้ไปดูกันต่อครับ ให้ไปดูนอกเหนือจาก Economist นะครับ ก็มีอีกนี่ The Mirror อันนี้ก็คล้ายๆหนังสือพิมพ์ แมสนะครับหนังสือพิมพ์หัวสีบ้านเราเนี่ยนะฮะ The Mirror เขาบอกว่า Message to Leader นะครับอันนี้ The Mirror นี่อยู่ในอังกฤษนะครับ The Heart of Britain เนี่ย ก็ประมาณหนังสือพิมพ์แบบ นะฮะก็เรียกว่า แมสนะครับตลาดแมส ส่ง สารถึงผู้นำแปลเป็นภาษาอังกฤษก็คงจะแปลได้ว่า นี่ขณะที่ทั้งประเทศกำลังเผชิญหน้ากับหายนะเรื่องบิลค่าพลังงานเพื่อเห็นแก่สวรรค์เถอะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหม ก็คือตอนนี้ไม่รู้ใครนะครับ ระหว่าง3คนนั้นที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับเนี่ยนะฮะ government must act now รัฐบาลต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนี่ นะครับเนี่ยแล้วก็ค่าไฟนะครับค่าพลังงานแล้วกันเนี่ยก็บอกพุ่งพรวดขึ้นไปเนี่ย 80% อยากไปอยู่ยังอังกฤษอยากไปอยู่ไหม เอาไหมค่าไฟจากเดือนที่แล้ว <laughs> 100นะฮะตอนนี้กลายมาเป็นเท่าไหร่ นะฮะ เพิ่มขึ้นไป 80% คำนวณกันเองแล้วกันนะครับแต่ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านนะครับเนี่ยเขาบอกว่าจะให้พูดดีไหมมันจะออกดูเดือดนิดหน่อยเพราะถ้าแปลเป็นภาษาเรียกว่าภาษาบ้านๆเนี่ยนะ พวกกูจะตายห่ากับ ใช่ไหมต้องแบบนี้นะ พวกกูจะตายห่ากับบิลค่าพลังงานอยู่แล้วค่าไฟอยู่แล้ว พวกเองแล้วกันนะ กรุณาทำจุดๆอะไรสักอย่างเถอะ นี่นะครับนี่ถ้าแปลให้มันดูเดือดนะครับก็คงจะสะท้อนอารมณ์นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โหนี่ ไม่ไหวแล้วครับบักโกรกนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องอะไรแล้วครับบ้านเรานะครับขนาดแค่ ค่าน้ำมันนะฮะ พุ่งขึ้นไปเนี่ย ประมาณ 20-30% เนี่ยก็ ร้องโอดครวญกันทั้งประเทศแล้วนะครับ อันนี้เจอทั้งค่าแก๊สค่าไฟฟ้าค่าโน่นค่านี่อ้าวนะครับรวมๆแล้วก็ พุ่งไป 80% นั่นแหละครับนี่ อันนี้เดี๋ยวก็มาว่ากันเหมือนกันนะครับใครจะไปเชื่อครับประเทศซึ่งครั้งหนึ่งนะครับเคยเป็นศูนย์กลางของจักรวรรดิที่เรียกว่าพระอาทิตย์ไม่เคยตกดิน เคยได้ยินไหมคำนี้ เดี๋ยวนี้นะครับเดินตามก้นอเมริกาแล้วก็กำลังจะเผชิญวิบากกรรมกระหน่ำซ้ำซัดนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นก่อนนะครับสภาพสถานการณ์โดยรวมๆล่าสุดนะครับอันนี้คือล่าสุดของข่าวที่ออกมาประมาณ 1-2 วันที่ผ่านมานะครับอ่ะทีนี้แหละครับจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากเสียงสะท้อนของสื่อนะครับเนี่ยซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองสื่อนะครับทั้ง Economist ทั้ง The Mirror ก็เป็นสื่อที่โปรตะวันตกนั่นแหละครับหันกระบอกอาวุธนะครับเข้าหาผู้นำประเทศตัวเองแล้วครับต้องบอกแบบนี้อ้าว ทีนี้ จบเรื่องนั้นเราก็มาดูกันที่เรื่องโพลนะครับรายงานอันนี้ 26 สิงหาคมครับโดยสำนักข่าวทัส ของรัสเซีย อันนี้เนี่ยผมเล่าให้ฟังนิดหนึ่งครับท่านผู้ชมเป็นเกร็ด เวลาได้ จะเข้าไปดูข่าวนี้นะครับผ่าน Facebook เนี่ย มันก็มีลิงก์มาเหมือนปกติเขาก็แนบลิงก์มาให้ใช่ไหม แล้วเราก็กดในลิงก์เข้าไปปรากฏพอกดในลิงก์ปุ๊บเนี่ยไอ้ Facebook มันดันถามก่อนนะครับมันไม่ใช่เข้าไปดูได้เลยนะเหมือนกับลิงก์ปกตินะมันดันถามก่อนว่า นี่คือสื่อที่รัฐบาลรัสเซียให้การสนับสนุนอยู่ คุณจะไปต่อหรือไม่ ไอ้โอ้โหนี่ครับมาแบบนี้เลยนะครับคือถ้าไม่ไปต่อกลับก็ ไม่ต้องดู ถ้าไปต่อก็กดไปต่อได้ดีมันยังให้มีไปต่อนะครับมันไม่ขึ้นบอกว่า นี่คือสื่อรัสเซียเราไม่ให้ดูอีนี่ยิ่งบันเทิงกันไปใหญ่นะครับท่านผู้ชม อ้าว ทีนี้ไปดูครับนะฮะสำนักข่าวนะครับซึ่งเป็นของรัสเซียเองนั่นแหละครับเนี่ยทำโพล แต่ก่อนเดี๋ยวไปดูโพลผมต้องอธิบายท่านผู้ชมตรงนี้นิดนึงก่อนว่าทั้งโพลของ ปูตินทั้งโพลของไบเดนเนี่ยที่จะมาพูดถึงกันเนี่ย คือไม่ได้ทำโดยฝ่ายตรงข้ามนะเข้าใจไหมคือทำโดยฝ่ายเดียวกันนะเนี่ยคือปูตินก็สำนักข่าวทัสนะครับทางไบเดนก็รอยเตอร์บ้างหรือว่าสื่ออื่นบ้าง สำนักโพลอื่นๆบ้างในอเมริกาพวกเดียวกันทำกันเองนะครับ ต้องย้ำแบบนี้ก่อนไม่ใช่ว่า อีกพวกหนึ่งมาทำแล้วทำให้ดูอีกฝั่งหนึ่งย่ำแย่ไม่ใช่ ต้องเข้าใจตรงนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ทีนี้ไปดูโพลของวลาดิเมียร์ปูติน นะครับทำโดย All Russia Public Opinion Research Center นะครับ ทำเมื่อวันที่20วันที่15ถึง21นะครับสิงหาคมที่ผ่านมาก็สดๆร้อนๆแหละครับ เรียกว่าโพลเนี่ยยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับก็คนที่เข้าตอบก็นะครับผู้ที่เข้าอยู่ในกลุ่มสำรวจก็ 1,600 คน นะครับครอบคลุมเนี่ย18นะครับปีของช่วงอายุเขาไม่บอกว่าตั้งแต่ไหนถึงไหนบ้างนะครับแต่อายุของคนที่ไปสำรวจเนี่ยตั้งแต่น้อยที่สุดถึงมากที่สุดเนี่ยก็คือห่างกัน18 ปีนะครับนะ ก็น่าจะ มันก็ไม่ได้เยอะนะถ้าพูดถึงนะน่าจะเป็นกลุ่ม ผมเดาว่าน่าจะเป็นกลุ่มกลางๆคนนะ แต่เขาไม่ได้บอกเอาไม่เป็นไร อ่ะผลออกมาครับท่านผู้ชมนะครับเนี่ย วลาดิเมียร์ปูตินนะครับเนี่ย ได้รับความเชื่อถือนะครับจากผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจากโพลเนี่ย 81.2% ครับ เพิ่มขึ้น 1.2% จาก การสำรวจครั้งก่อนนะครับเพิ่มขึ้นนิดหน่อย นะฮะขณะเดียวกันครับโพลเนี่ยเขาถาม2อย่างนะครับสำหรับตัวผู้นำเนี่ยเขาถามว่าเชื่อถือหรือไม่นะครับกับ approve สิ่งที่ทำลงไปหรือไม่ยอมรับสิ่งที่ทำลงไปหรือไม่ ปรากฏว่าในส่วนของการยอมรับนะครับ การจัดการนะครับหรือว่าผลงานของวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยโพลออกมา คะแนนอยู่ที่ 78.4% ครับ เพิ่มขึ้นเหมือนกันครับแต่เพิ่มขึ้น 0.6% เห็นไหมครับท่านผู้ชม 81.2% เชื่อมั่นในตัววลาดิเมียร์ปูติน 78.4% ยอมรับสิ่งที่ปูตินได้ตัดสินใจทำลงไปอ่ะทีนี้เขาก็มีอื่นๆอีกนะครับโพลก็ถามอีกแล้วครับไหนๆถามแล้วก็ต้องถามหลายคำถามหน่อยไปดูกันที่คำถามที่ว่าอ้าวผู้ที่ตอบโพลเนี่ยยอมรับผลงานของรัฐบาลรัสเซียหรือไม่อันนี้รัฐบาลนะเนี่ย Russian government เนี่ยนะปรากฏว่า 52.6% ยอมรับเพิ่มขึ้น 0.4% เขาก็ถามอีกครับว่ายอมรับนายกรัฐมนตรีรัสเซียมิคาอิล มิชูสตินหรือไม่ ยอมรับในผลงานนะครับก็บอก 50.9% ยอมรับแต่อันนี้คะแนน drop ลงครับตกลง 1.2% แต่เมื่อไปถามว่าเชื่อมั่นในตัวนายกนะครับมิชูสตินหรือเปล่าผลที่ออกมาก็คือ 62.9% เชื่อมั่นครับแต่คะแนนนะครับก็ยัง ตกลงมาจาก ก่อนหน้านี้เหมือนกันคือตกลงมา 0.9% ทีนี้เข้าไปถาม ต่อไปอีกครับถึงเรื่องแนวโน้มนะครับความนิยมของพรรคการเมืองต่างๆนะครับที่อยู่ในรัสเซีย เอามาให้ดูกันแล้วกันครับเป็นข้อมูลนะครับท่านผู้ชมพรรคที่มีคะแนน นิยมนะครับเนี่ยสูงนะครับณขณะนี้ขณะที่มีการสำรวจนะครับปลายเดือนสิงหาคม 2565 เนี่ยนะฮะหรือว่า 2022 เนี่ยนะฮะก็คือพรรคยูไนเต็ดรัสเซียนะครับ 39.3% แต่ลดลงหน่อยนะครับ 0.1% จากคราวที่แล้วพรรคต่อมาก็คือ Russian Communist นะครับพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียอยู่ที่ 10.7% นะครับลดลง 0.6% พรรคต่อมานะครับก็คือ Russian Liberal นะครับเนี่ย 8.6% บวกนะครับบวกขึ้น 0.8% พรรค New People นะครับ 4.3% ลบ 0.1% และก็พรรคที่คะแนนเสมอตัวนะครับจากการสำรวจคราวที่แล้วคือพรรค A Just Russia for Truth นะครับ 5.4% ก็ดูนะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาเป็นข้อมูลไปลองดูแล้วกันว่าก็ดูถ้าโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่านะครับคะแนนความนิยมนะครับหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมานั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตัวตนของวลาดิเมียร์ปูตินอันนี้ชัดเจนเพราะว่าความเชื่อมั่นนะครับการให้การสนับสนุนของตัวปูตินนั้นนำโด่งนะครับเหนือคะแนนของ ตัวนายกนะครับหรือว่าคะแนนของพรรคการเมืองที่ผู้คนในรัสเซียนั้นได้ให้การสนับสนุนนะครับมากที่สุดก็ยังสู้คะแนนความน่าเชื่อถือความนิยมของตัววลาดิเมียร์ปูตินเองไม่ได้นี่คือฝั่งวลาดิเมียร์ปูตินนะครับก็ต้องถือว่าทำสงครามมา 6 เดือนนะครับเนี่ยไม่รู้ว่ามีกลยุทธ์นะครับสู้รบอะไรอย่างไรอีท่าไหนไม่รู้แต่ยิ่งทำสงครามนะครับ ตัวเองยิ่ง แข็งแกร่งขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ไปดูในอีกฝากฝั่งหนึ่งครับโจไบเดนอันนี้เอาของเดิมมาให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับให้ไปดูในจุดที่เรียกว่า โอ้ย คะแนนนะครับต่ำเตี้ยเรี่ยดิน ถือว่าน้อยที่สุดนะครับน่าจะในประวัติศาสตร์ คะแนนนิยมของประธานาธิบดีอเมริกันเลยมึง นะฮะ11 กรกฎาคมครับอันนี้ของเก่านะครับย้ำก่อนของเก่านะครับคะแนนนิยมไบเดนนะครับ 29% ครับท่านผู้ชม ต่ำกว่าระดับ 30% ต่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมานี่เขาบอกแบบนี้นะครับโพลนะครับจัดทำโดยบริษัทสำรวจโพลออนไลน์นะครับชื่อว่า CVIS นะครับเนี่ยผลเขาระบุนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงชาวอเมริกันนะครับ 29% นั้นพอใจ ในแนวการบริหารงานของไบเดน 58% ไม่พอใจ และก็ 13% บอกไม่มั่นใจนะครับ แล้วเขายังแยกแยะนะครับ พบว่าในกลุ่มอายุเพศการศึกษา นะครับ อเมริกันผิวขาว 66% ไม่สนับสนุนไบเดน นะครับแต่ในหมู่ประชากรสีผิวหรืออเมริกันแอฟริกันเนี่ย 55% ยังพอใจในผลงานของไบเดนอยู่ ไปดูกันที่รัฐครับท่านผู้ชมอันนี้สำรวจคล้ายๆที่ทางไทยนะครับ นอกจากเรื่องของอายุเพศ และก็อาชีพแล้วเนี่ยก็ยังไปดูในพื้นที่นะครับอ่ะไปดูที่ รัฐนะครับ คะแนนนิยมของไบเดนนะครับต่ำเกือบทุกรัฐครับยกเว้นฮาวายและเวอร์มอนต์นะครับ ขณะที่บ้าน ในบ้านนะครับของไบเดนเองคือเดลาแวร์นะครับ ก็ มีผู้คนที่ไม่พอใจผลงานของไบเดนเนี่ย 54% โอ้ยอันนี้หนักนะนี่หนักเพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นฐานเป็นถิ่นของตัวเองอ่ะ เป็นฐานเสียงของตัวเองอ่ะยังมีคนไม่พอใจขนาดนี้นะครับเนี่ยแต่อันนี้อ้าวเขาก็แยกออกมาเห็นเป็นรายพรรคอีกนะครับ พรรคเดโมแครตนะครับผู้ที่สนับสนุนคนที่เลือกเดโมแครตยังพอใจผลงานของไบเดนอยู่ที่ 63% ขณะที่ริพับลิกันครับโอ้ย 97% ครับ ไม่เอาแล้วไบเดน ไปซะเถอะนี่นะ ไม่รู้ว่ามีลาออกหรือเปล่านะเนี่ย แบบบ้านเราอันนี้แซวนิดหน่อยนะครับท่านผู้ชม เอานะครับนี่ มีอีกนะครับเขาบอกว่า 29% เนี่ย อยากเห็นไบเดนกลับมาสมัคร สมัยหน้า นี่ ทีนี้เขาก็วิเคราะห์แล้วครับท่านผู้ชมว่าทำไม ผลออกมามันเป็นอย่างนี้ก็ หนึ่งก็คือความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นราคาเชื้อเพลิงที่แตะ สูงสุดนะครับเป็นประวัติการณ์นะครับเศรษฐกิจที่ตอนนั้นกำลังถลำสู่ภาวะถดถอยนะครับ แล้วก็ เหตุวุ่นวายนะครับเกิดเหตุสังหารหมู่ในวันชาติสหรัฐนะครับ ซึ่งส่งผลต่อคะแนนนิยมของไบเดนเหมือนกันแต่อันนี้เอามาให้ดูในจุดที่มันเขาเรียกว่า ต่ำเตี้ยเรี่ยดินที่สุดนะครับเนี่ย นิวโล ของไบเดนแต่ล่าสุดมีการสำรวจ ไล่เลี่ยกับตอนที่โพล ในรัสเซียสำรวจของปูตินนะครับเดี๋ยวไปดูกัน ก็น่าจะวันเดียวกันเลยมั้งใช่ไหมกับที่ปูตินสำรวจ 24 สิงหาคมนะครับเนี่ย ปรากฏว่าอันนี้สำรวจโดยรอยเตอร์นะครับและอิปซอสนะครับเนี่ย คะแนนนิยมครับของไบเดนเนี่ยกระเตื้องขึ้นมาอยู่ที่ 41% นะครับเนี่ย จาก เดือนกรกฎาคมนะครับ 29 มาที่สิงหาคมเนี่ยก็กระเตื้องขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ มาอยู่ที่ 41% โดยที่ ใช้กลุ่มสอบถามนะครับ 1,000 คนนะฮะ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่คะแนนของโจไบเดนนั้นเนี่ยอยู่ในระดับที่สูงกว่า 40% นะฮะก็เปรียบเหมือนกันครับไปดูที่เดโมแครตนะครับ หนุนไบเดน 78% นะครับเนี่ย ขณะที่ริพับลิกัน หนุนไบเดน 12% นะครับเนี่ย เขาก็วิเคราะห์สาเหตุแล้วครับว่าทำไมคะแนนนิยมถึงกระเตื้องขึ้นหน่อย ก็อาจจะเป็นผลมาจากการผลักดันกฎหมายหลายเรื่องนะครับ เช่นกฎหมายเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ การลดราคายารักษาโรคนะครับแล้วก็การออกนี่แหละครับไอ้เรื่องสำคัญ ก็คือเขาเรียกว่า Chip and Science นะครับ Act เนี่ย ก็คือ เปิดโอกาสให้ ออกกฎหมายเพื่อสนับสนุนการแข่งขันในเรื่องของการผลิตชิป และเทคโนโลยี ในอเมริกาให้แข่งกับประเทศจีนได้ก็ได้แต้มบวกไปนะครับสำหรับไบเดนใน รอบ1เดือนล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เนี่ย เขาก็ย้อนไปดูครับว่าตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วนะครับโจไบเดนนั้นคะแนนนิยมร่วงลงกว่า ต่ำนะครับในระดับต่ำกว่า 50% เนี่ย เพราะก็ปัญหาเรื่องที่แบบเดิมแล้วครับปัญหาเรื่องเดิมปัจจัยเรื่องเดิม เรื่องเงินเฟ้อนะครับเรื่องผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการระบาดของโควิดนะครับเนี่ย ไบเดนได้รับความนิยมต่ำที่สุด 36% นะครับในเดือนพฤษภาคมมิถุนายนกรกฎาคมนะครับเนี่ย จริงๆมันต่ำไปที่29นะครับอย่างที่เราบอกไปแล้วตะกี้ และเขาบอกว่านะครับ เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย โดนัลด์ทรัมป์นะครับเคยได้รับคะแนนต่ำ ที่สุดเนี่ย 33% นะครับธันวาคม 2017 แต่ไบเดนเนี่ยครับแซงทรัมป์ เพราะอย่างที่ ตะกี้นะครับที่บอกไว้คือ 29% นะครับต่ำเตี้ยเรียดินนะฮะ นั่นคือผลสำรวจล่าสุดนะครับดีขึ้นมานิดหนึ่งแต่ก็ยังถือว่า น่าจะอาการยังร่อแร่ร่อแร่อยู่นะครับ ทีนี้มาเรื่องสำคัญแล้วครับท่านผู้ชม ใน วันที่ 8 พฤศจิกายนนี้จะมีการเลือกตั้งที่เขาเรียกว่า midterm election นะครับการเลือกตั้งกลางเทอมในสหรัฐอเมริกาคะแนนความนิยมของไบเดนที่ย่ำแย่ขนาดนี้นะครับ ทำให้มีการคาดการณ์กันครับว่า พรรค ของไบเดนก็คือเดโมแครตนั้นเนี่ย อาจจะต้องสูญเสียนะครับเสียงในสภาล่าง ซึ่งนะครับเนี่ย การสูญเสีย เสียงในสภาล่างของเดโมแครตนะครับให้กับพรรครีพับลิกันนั้นเนี่ย ส่งผลถึง การบริหาร ประเทศของโจไบเดนแน่นอนครับแม้ว่าเดโมแครตนั้นเนี่ย จะยัง ถือว่ามีเสียงข้างมากอยู่ในสภาสูงอยู่แต่เมื่อไหร่ที่รีพับลิกันนะครับ มีเสียงในสภาล่างมากกว่าเดโมแครตการผลักดันกฎหมายสำคัญของไบเดนก็อาจจะเป็นปัญหาได้เหมือนกันที่สำคัญครับ อันนี้ข่าวไม่ได้บอกไว้นะครับรอยเตอร์ไม่ได้บอกไว้แต่ว่า เรื่องของการไปมีประเด็นไปเป็น เรื่องเป็นราวกันอันเนื่องมาจากการเข้าไปบุคคลนะครับที่พักของโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งแปลว่า การเมืองในอเมริกานั้นนะครับเล่นกันแรง เล่นกันแบบ ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบแบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเดโมแครตนะครับแพ้ริพับลิกันในการเลือกตั้งกลางเทอม 8 พฤศจิกายน มันคงไม่แค่ มีผลในเรื่องของการผลักดันกฎหมาย ที่ไบเดนต้องการจะ ออกมาเพื่อสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองแล้วครับ มันคงจะต้องรวมไปถึงเรื่อง อื่นด้วยเรื่องอะไรอย่างไรเราไม่รู้แต่รู้ว่าขณะนี้นั้นเนี่ย เอากันถึงขนาด ไปบุกค้นนะครับบ้านของอดีตประธานาธิบดี เอากันถึงการ กล่าวหานะครับ ว่า ถือครองครอบครองเอกสารลับ อันเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะครับ ซึ่งมีผลนะครับถ้ามีความผิดจริงเนี่ย อาจจะทำให้โดนัลด์ทรัมป์นั้นเนี่ย ไม่สามารถ ลงสมัครนะครับ รับเลือกตั้งลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งต่อไปได้ด้วย มีผลในขนาดระดับนั้นนะครับท่านผู้ชม เอากันขนาดนี้แน่นอนครับเกมการเมืองของในอเมริกานั้นเนี่ย จะทำให้สถานการณ์ที่ร่อแร่ร่อแร่นะครับเนี่ย ดีขึ้นหน่อยแต่ก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นมากเนี่ย ของโจไบเดนเนี่ย อาจจะต้องเผชิญกับพายุนะครับกระหน่ำซ้ำซัดอีกกี่ลูกเราก็ไม่รู้ นี่แหละครับท่านผู้ชม6 เดือนนะครับของการเกิดสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียและตามมาด้วย สารพัดสารพันนะครับการ sanction การคว่ำบาตรการ ประกาศ เพื่อจะ จัดการกับปูตินกับรัสเซียให้ได้ปรากฏว่า ฝ่ายที่คว่ำข้าวเม่า กลับกลายเป็นอเมริกาเองและเทียบดูนะครับกับผลความนิยมผลสำรวจความเห็นของคนนะครับย้ำอีกทีว่า แต่ละฝ่ายก็สำรวจของตัวเองนะครับไม่ได้สำรวจข้ามฟากกัน ปูตินตอนนี้นะครับ ถูกเขา กระทำนะครับถูกเขาคว่ำบาตรถูกเขารุมสกรัมแต่ปรากฏว่า พังงาดยืนอยู่ได้ครับขณะที่ฝ่ายที่ไปกระทืบเขานะครับนะพี่ใหญ่เนี่ย โจไบเดนตอนนี้สถานการณ์ไม่ค่อยดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ